สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม วันนี้เราพาเพื่อนๆไปชม โรงสีข้าวนะคะ โรงสีข้าวประจำหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ ข้างๆวัดนะครับ ริมท่าน้ำประจำหมู่บ้านของเรา ซึ่งโรงสีข้าวประจำหมู่บ้านนี้ก็จะมีชาวบ้านทั้งในหมู่บ้านของเราและ หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ พากันเอาข้าวมาสีนะคะ นี่ค่ะ โรงสีข้าวก็จะเปิดช่วงสายๆจนถึงประมาณ บ่ายสามโมงนะคะ โรงสีข้าวประจำหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นการประมูล ของชาวบ้านเขาประมูลแล้วก็จะมาทำกันเป็น รายปีนะคะ ประมูลรายปี ข้าวนี่ก็จะแยกข้าว แบบเม็ดแล้วก็ ข้าวที่มันแตกละเอียดนะคะ โรงสีข้าวประจำหมู่บ้านนี้ก็ตั้งมา นมนานแล้วนะคะ นี่เราเข้าไปถ่ายคลิปนี่ คนที่เขาดูแลนี่ รีบกวักมือให้เราเข้าไปทำคลิป ตรงจุดต่างๆของภายในโรงสีเลยนะคะ ว่าเออมาดู วิธีการผลิต ข้าวนะคะ เราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ มันมีสายพาน มีเครื่องปั่นเยอะแยะไปหมดเลย ให้ภาพบรรยายนะคะ ความจริงที่บ้านก็มีโรงสีข้าวอยู่ สองสาม ที่นะคะ แต่อันนี้จะเป็น โรงสีข้าวของ หมู่บ้านเลย ส่วนที่อื่นก็จะเป็นของชาวบ้านนะคะ นี่ อันนี้คือเปลือกข้าวที่มัน กระเด็นออกไปข้างหลังก็จะมีไก่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นน่าจะเป็นไก่ของคนที่เขารับดูแลโรงสีข้าวนี้นะคะ ก็มาหากินนะคะ เปลือกนะข้าวลำข้าว เครื่องจักรสายพานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่เข้ามาข้างในนี้ก็จะเป็นฝุ่นเป็นละอองข้าวเยอะมากนะคะ ก็ ก็อาจจะระคายผิวนะ ข้าวที่ปั่นที่เขาสีแล้วมันก็จะลงในถังปี๊บนะคะ นี่ถ้าเต็มแล้วก็ก็เปลี่ยน มีสองถังคัดแยกนะคะ ส่วนข้าวที่แตกละเอียดแล้วก็จะอีกปี๊บหนึ่ง แต่ก็จะไม่ ไม่ค่อยได้เยอะได้นิดหน่อยนะคะ ประมาณลิตร แต่ละเจ้าก็ประมาณลิตรสองลิตรนะคะ ข้าวที่ว่าแตกละเอียดแล้วนะคะกรรมวิธี หลายขั้นตอนนะคะ ซึ่งวันวันหนึ่งก็จะมีชาวบ้านเอาข้าวมาสีเยอะมากนะคะ ส่วนการสีข้าวนี่คือเราเอาไปให้เขาสีนี่ก็คือฟรีนะคะ ทางโรงสีเขาจะไม่เก็บตังค์นะคะคนที่เขารับเหมาเนี่ยเขาได้เงินจากตรงไหน เขาก็คือได้จากการขายรำแกบนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรำแกบนี่ค่ะ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาสีข้าวต้องการรำแกบเขาก็จะขาย รู้สึกว่าจะประมาณปิ๊บละสิบห้าบาทนะคะ ถ้าคุณไม่เอาก็คือสีข้าวฟรีนะคะ แต่ถ้าคุณเอาแกบด้วยคุณก็จ่ายเงินปิ๊บละสิบห้า ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลยนะคะก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็จะมีวันหยุดของเขาเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ทราบว่าวันไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดู <coughs> เปลือกข้าวนะคะ ที่มันกระเด็นไปนะคะ รำแกบส่วนนี้นะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านที่ต้องการรำแกบก็เขาก็จะมาตักเอานะคะ ฟรีหรือเปล่า น่าจะฟรีนะคะ แต่เขาก็จะมีเด็กช่วยงานอยู่ ถ้าอยากได้รำแกบก็ไม่อยากตักก็จ้างเขาได้นะคะ มีเด็กตักให้นะคะ